ตอนนี้ออดี้อยู่ไหน มาทำอะไรคะ วันเรียนพิเศษ
มาขอพูดกับป้า
<laughs> ปะ จะกลับ มาเดินเล่น ถ่ายรูปกันดียังไม่ได้ถ่ายรูปเลย มาถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปกับ ต้นคริสต์มาส ทำดีๆ เดี๋ยวแม่ถาม เห็นว่าเขาบอกว่ามีหมอ อันนี้ หมอไม่มี หมอไม่อยู่แน่เลย แม่ว่าจะให้ออดี้ตรวจ
ถามว่าที่เขาของ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้น
ถามว่าที่
อันนี้มีหมออยู่ไหมคะ หมอตรวจกลับไปแล้ว <laughs> พอดีจะ
จะอยู่ถึงประมาณ1 ทุ่ม
อ๋อ
ว่าจะมีมาทุกวันอยู่
ไม่พอดี น้องของเบียร์ค่ะ ไอ้ที่ว่าเนี่ยเขา เบียร์เขาแนะนำว่าให้น้องมาตรวจอย่างเงี้ยค่ะ
พรุ่งนี้เช้านะคะ
ไปโรงเรียนวันพอดีวันนี้มาพอดีงั้นไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ ที่เซ็นทรัลเวสเกตมีน้องหมา พามาชม เฮ้ย น้องปอมวันนั้นที่ออดี้มาดูอะลูก
นี่ไงน้องปอม
เฮ้ยวันนี้น้องปอมเหงา นี่นี่นี่ดิหมาตัวเล็กมากเลย
เฮ้ยอยากได้ปอมอ่ะ
เนี่ยน้องปอมน้องปอมน่ารักไหม
ตัวนี้
เฮ้ยตัวนี้น่ารักนี่ดูเขาใส่กระโปรง
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
บอก
อยากได้ตัวนี้อ่ะ
ไหน ตัวนี้ก็น่ารัก นี่อันนี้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  น่ารักไหมคะทุกคน ออดี้
อยากได้
คนมาดูสองคน ดูดิ วันนั้นออดี้ให้อาหารน้องปอมใช่ไหม
เฮ้ย
เนี่ยอุ้ยตัว
เฮ้ยสองตัวนะ อันเราที่จำได้หูเขียวกับหูชมพู
โอ้ เฮ้ยดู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 น่ารัก วันนั้นออดี้ที่ออดี้ให้ขนมไง เออเยอะมากเลยอ่ะมีกี่ตัวออดี้นับสิลูก นับได้เปล่าว่าน้องปอมมีกี่ตัว
นับไม่ได้
นับไม่ได้ น่ารักไหมน่ารักไหม
อยากได้ปอม
ไปดูตัวอื่นมั่งไปดู
ปอมอ่ะ
อยากได้ปอม ไปหาไอ เลี้ยงชิบะที่บ้านเราให้มันรอดก่อน เฮ้ยน้องแมวน้องแมวน้องแมว
นี่ดูแลเลย
ตอนนี้ออดี้อยู่ที่ไหนออดี้ตอนนี้อยู่ที่ไหนออดี้ออดี้ออดี้ครับ มีตักปลาด้วย ออดี้บอกดิดอกบอกพี่ๆเขาหน่อยว่าตอนนี้ออดี้อยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านตั้งเวทีครับแม่
เฮ้ยน้องหมูน้องหมู มีไก่ด้วย
เมื่อกี้ที่
ใครผ่านมามาดูได้นะมีเต่าเต่าเต่า
เห็นไก่มันมาขึ้นมาอยู่บนเนี้ย
อืม
กระโดดขึ้นมาเลยอ่ะ
เหรออุ้ย ให้อาหารไหมให้อาหารหมูไหม หนูจะให้อาหารจะให้อาหารอะไรนี่เต่า ไปซื้ออาหารก่อนลูก อาหารเท่าไหร่50 บาท เอาอย่างเดียวพอนะดิ แม่โอนไม่ได้แม่มี50 บาท
อันนี้
อ่ะหนูจะให้อะไรล่ะหนูจะให้อะไร
แม่เลือกให้หน่อย
เลือกเลยเลือกเลยหนึ่งอย่าง อ่ะเราจะให้อะไรเร็วๆเลือกเลยน้องหมูก็ได้ลูกน้องหมูมันขออยู่ ไก่ตัวใหญ่มาก อ่ะให้อาหาร อ๋อ 50 บาทได้ 3 ขวดใช่ไหมอ่ะ
เขย่าเขย่าเขย่านม เขย่านม
เอากินเลยกินเลย
อ่า
ที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะจังหวัด
กินด้วยดิ
พี่เขาถามว่าที่ไหนที่เซ็นทรัลเวสเกต บางใหญ่ค่ะ มีเต่าด้วยนะ มีเยอะแยะเลย อ่ะ แย่งกันใหญ่เลย
โหไม่เป็นไรนี่30นี่2 ขวด นี่แม่ไปแล้ว
อืม อุ้ย ดิคอกนั้นเขาขอมั่งอ่ะคอกนี้ขอมั่ง
ห้องนี้
อ่ะคอกนี้ขอมั่ง ออดี้อย่าลำเอียงเร็วๆมาให้คอกนี้ <laughs> โอ้คอกนี้มันมีเยอะ เออ
ไอ้
ขอมั่งมีเรียกด้วยมีเรียกมีเรียกมีเรียก
เฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่อ่ะ
ให้เพื่อนกินบ้างดีไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้มันแย่งเพื่อนกินอย่างเดียวเลย
ดูดีๆ
ไอ้ตัวนี้มันแย่งเพื่อนกินอย่างเดียวเลย
อุ้ยออดี้ อีกหนึ่งขวดมาให้ตรงนี้นะลูกเนี่ยน้องขอ
ให้ได้
ให้ได้ไหม อันนี้ให้นมได้ไหมคะหรือว่าต้องให้ผักไม่ได้ใช่ไหมคะอ๋อไม่ได้
ตัวนี้มันแย่งเพื่อนอย่างเดียว แล้ว
น่ารักค่ะ
ให้ข้างบนนะครับเดี๋ยวเขาเจ็บจมูก ไอ้ตัวนี้
ให้ข้างบนลูกเอาดิให้ข้างบนเอาดิให้ข้างบน ที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะบางใหญ่ น่ารักมากค่ะ
มันเอาจมูกมาโดนนี่ด้วย
ออดี้ต้องทำดีๆลูกให้ดีๆอย่าดึงนะคะ อุ้ย นี่ มีไก่ขอด้วยดูไก่เดี๋ยว มีเต่า
ไม่อยากให้ปอมเป็นตัวหนึ่งอ่ะ
น่ารักมากค่ะน้องหมู ไปลูกไปพอแล้วค่ะ มีรอมีรอมีรอ โอ้ยยังไม่อิ่ม ยังไม่อิ่มไปลูกเราไปที่อื่นด้วยมันมืดแล้วเดี๋ยวเราต้องกลับบ้าน อ่ะไปหาน้องปอมดีกว่าไปดูน้องปอม เดี๋ยวพา
ปอมอ่ะ
แมวเหมียว แมวเหมียว
ปอมอ่ะ อยากให้ปอมอ่ะ
หมาปอม
อยากให้ปอมมากเลยอ่ะ
ไป กลับบ้านแล้วบ๊ายบายพี่ลูก
แต่ตัวนิ่มๆ
ออดี้ จบ ถ่ายทอดสด
แค่นี้แหละนะ
ครับบ๊ายบายค่ะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพา
ขอดูคลิป ขอดูถ่ายทอดสดก่อน
เดี๋ ยวพาไปดู
เดี๋ยวพาไปดูที่อื่น
ที่อื่นไปดูสัตว์ที่ไหนดี ที่
ไม่รู้
เดี๋ยวค่อยว่ากันบ๊ายบายครับ
พี่คนดูกี่คนนะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับก่อน
บ๊ายบายค่ะ มีคนดูกี่คน